สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในร้าน NN Channel วันนี้นะก็อยู่ที่ร้านของพี่พิมพ์ใช่ป่าวะ
ใช่
ชื่อร้าน heart for kiss ก็ตอนนี้อยู่กับพี่เฟย์แล้วก็มีจีน่ามาแล้วด้วยแล้วก็น้องเมย์
heart for kiss
เขียนอยู่ไม่ว่างตอนนี้
โหดมาก
<laughs> เมย์กำลังจะอยาก <coughs> อยากได้ angel หรือเปล่าได้ของพี่ตัวเองนี่ แล้วก็ตอนนี้พี่เฟย์ก็เอา angel มาลงแล้วด้วยแล้วก็จะหมดแล้วคือเอามาลง สามสิบ ชิ้นลง สามสิบ ชิ้นตอนนี้เหลือแค่ สิบห้า ชิ้นปะหก แปด สิบ สิบสอง สิบหก ชิ้นนะ ก็นะก็เตรียมของมาแจกแบบเยอะมากๆเหมือนกัน ก็คือนะแจกไปแล้ว สี่สิบ รางวัลนะเป็นรางวัลเล็กนัดนัดนัดแจกไป สี่สิบ รางวัลแล้วก็มีรางวัลใหญ่ด้วยเหลืออีก เบาๆก็ได้อ่าสามอันนี้นะ ใช่ แล้วก็ของพี่เฟย์ก็จะแจกเป็น angel นะสองตัว ที่จริงแจกสามตัวเนาะหมดไปแล้วนี่เลย
แล้วที่เขาแจกหายไปไหนวะ
ที่ก็แจกคือหมดปื้มเนาะพี่ปื้มมาแล้วจีน่าแล้วก็พี่เอสนะครับ แล้วก็นัทก็ได้ซองสุ่มสกุชชี่ของน้องจีน่าด้วย
พี่จีน่าหายไปหมด
ใช่เขาไปซื้อของแล้วก็ไปกินข้าวกันหรือเปล่า นี่ดูแต่ละคนสิ นี่ ครับ นี่ มาเยอะมาก คือตอนนี้ของก็เต็มเลย แล้วก็มีสกุชชี่ของพี่เอสนะครับ มาลงด้วย เป็นเขาเรียกว่าอะไรขนมปังปะใช่ไหมลงลงมาเยอะมากๆแบบน่ารักมากนึงแล้วก็ของร้านพี่พิมพ์เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศคือนัทก็ซื้อไปแล้ว คือนัทมาตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดนี่คือนัทกับเมย์แล้วก็จีน่านะจากกิจกรรมเล็กๆไปแล้วน้องๆก็ได้มาเยอะมาก ตอนนี้นัดมาตั้งแต่ห้างไม่เปิดแบบตอนนี้คือคนก็เยอะเมื่อกี้เยอะมากๆเลยเนาะนี่นะคือของในร้านพี่พิมพ์ นี่ไงเมย์เฟรนช์ฟรายแบบเอตรงนู้นมันมีของปล่อยเก้าเก้าแล้วก็มี เปโกะนี่นะ คือแบบเปิดแล้วแบบใกล้บ้านนัดมาก มีปังปังคุมะ เฮ้ยที่จริงจะใช้กล้องถ่ายนะขี้เกียจละ มีบันคาปีด้วยนี่น่ารักมากเลย มีลิงสโล
สวย
นี่สตรอเบอรี่ก็มีเนาะ นี่อันนี้เป็นมังเค้กของมังมังเค้กมังคุดของน้องแพทนะ เนี่ยนัดกะจะซื้อนะเนี่ยแต่คือตังค์ไม่ เป็นเอ่อสกุชชี่ปังหนอนเนาะสโลเวเจเตเบิลด้วยแล้วก็คืออยู่ในร้านพี่พิมพ์ตั้งแต่เก้าโมงใช่ไหมพิมพ์ขาย คนเยอะจริงอะไรจริง เนี่ยตัวใหญ่ แบรนด์พี่เฟย์เห็นไหมทอยบ็อกช็อป ตลาดอะไรอันใหญ่เวอร์อะ